สวัสดีครับพบกับผมนิรุตศิริกัญญากับรายการสบายดีคลินิกรายการที่เป็นคลินิกของท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อจะเป็นการกระตุ้นให้ท่านหันมาสนใจร่างกายของตัวท่านเองรวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวท่านนะครับในช่วงนี้จะเป็นการแนะนำเรื่องของการ ตรวจมะเร็งลำไส้ด้วยตัวเองว้าใครจะกล้าตรวจใครจะตรวจเป็น เรามาถามนายแพทย์จิรวัฒน์ ศิลาสุวรรณจากโรงพยาบาลพญาไทสองครับเชิญครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ ผมไม่น่าเชื่อว่า ผมจะตรวจได้หรอกตรวจมะเร็งลำไส้ด้วยตัวเอง
จริงๆก็คือสังเกตอาการมากกว่านะครับว่า
สังเกตอาการ
ใช่ว่าเรามีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าที่จะต้องนำไปสู่ของเรื่องมะเร็งลำไส้นะครับ
ผมสงสัยว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งลำไส้ผมควรจะสังเกตตัวเองยังไงครับ
อาการที่ชัดเจนเลยนะครับเช่นท้องผูกสลับท้องเสีย
อือ
นะครับหรือบางคนท้องเสียเรื้อรังนะครับหรือบางคนก็ถ่ายอุจจาระลำเล็กลงหรือถ่ายมีเลือดปน นะครับอันนี้คือเกิดการที่ทำไมถึงอยู่ดีท้องผูกสลับท้องเสียคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็คือว่าเมื่อมันมีก้อนอยู่ในลำไส้นะครับ เช่นมีมะเร็งนะครับ
ครับ
จะทำให้การอุจจาระเนี่ยผ่านไปได้ช้าลงนะครับ
ครับ
นั้นบางส่วนอุจจาระก็ เป็นน้ำใช่ค้างอยู่พอค้างอยู่ในน้ำก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นน้ำละลายผ่านมากลายเป็นเหลวแล้วพอส่วนอีที่เป็นก้อนออกมาได้ช่วงหลังก็อาจจะเป็นคล้ายเป็นท้องแข็งเป็นผูกออกมาถ่ายแข็งออกมา
ค้างอยู่ เป็นเอ่อท้องผูกเป็นก้อนเป็นลำใหญ่เลย
ใช่ ใช่ ใช่หรือว่าบางคนที่บอกว่าถ่ายอุจจาระลำไม่ลงเนื่องจากว่าตัวก้อนเนี่ยไปบีบ ลำไส้คือกินเข้าไปในลำไส้ทำให้ช่องทางเดินลำไส้เนี่ยเล็กลงแทนที่อุจจาระออกจะเป็นลำใหญ่ๆก็กลายเป็นลำรีบๆออกมาหรือบางคนอาจจะมีแผลเกิดขึ้นบริเวณตัวเนื้องอกก็ทำให้เลือดไหลออกมาได้สำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยจริงๆแล้วตามมาตรฐานเนี่ยขึ้นไปห้าสิบปีที่เขาต้องเช็คแล้วว่าคุณมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
ครับ เช็คยังไงครับ
จริงๆแล้วการตรวจคัดกรองหรือป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่มีหลายแบบ
ครับ
นะครับคือขึ้นอยู่กับอายุด้วยเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอายุที่มากกว่าห้าสิบปีขึ้นไปมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
ปัจจัยเสี่ยงละ
นะครับหรือว่ามีใครในครอบครัวคนใดคนหนึ่งเป็นมะเร็งลำไส้
นะ ครับ
นะครับพวกนี้ก็อาจจะต้องมาเช็คก่อนล่วงหน้าอาจจะประมาณสักสี่สิบปีนะครับซึ่งงานตัวนี้คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้นะครับการตรวจก็มีอย่างง่ายๆตรวจก็คือว่าดูเม็ดเลือดแดงอุจจาระเหมือนที่บอกไปถ้าเกิดมีเนื้องอกเนื้องอกมันจะโตเร็วกว่าเนื้อทั่วไปก็อาจจะมีเลือดออกมาถ้าการตรวจอุจจาระแล้วมีเม็ดเลือดแดงก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าอาจจะมีแผลก็ได้มีก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้นะครับแต่การตรวจวินิจฉัยที่ดีก็คือง่ายๆก็คือที่ดีและชัดเจนก็คือการส่องกล้อง
อืม ครับ
เนื่องจากการส่องกล้องปัจจุบันส่องไม่ได้นานมาก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแต่ก็ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อล้างลำไส้ก่อนล่วงหน้าสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ส่องเข้าไปดูถ้าเราเจอแผลเจอก้อนเนื้อก็สามารถเอาออกมาตรวจได้
ครับ ไปเพาะเชื้อ
นะครับ ส่วนใหญ่ตรวจชิ้นเนื้อครับ
ตรวจชิ้นเนื้อ
คนทั่วไปยังไม่รู้ว่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ใช่โตปุ๊บเป็นมะเร็งทันที
ฮะ
การที่จะเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากติ่งเนื้อก่อนเป็นติ่งเนื้อดีติ่ง
สะกิดมานิดนึง
ใช่ติ่งเนื้อก่อนมะเร็งเมื่อติ่งเนื้อก่อนมะเร็งเนี่ยมันโตขึ้นโดยเกินหนึ่งเซนขึ้นไปก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งนั่นคำว่าไอ้ติ่งเนื้อดีติ่งเนื้อก่อนมะเร็งเนี่ยถ้าเราไปตรวจเจอก่อนแล้วเราตัดทิ้งไปก็เป็นการป้องกันให้เกิดมะเร็งในอนาคตได้ครับ
และวิธีการที่ส่องกล้องจากคอลงไปอันนั้นตรวจดูกระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหารแต่ถ้าบางคนกลัวนะครับว่าไม่อยากจะส่องกล้องปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีเช่นกลืนแคปซูลเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรผิดปกติไหมแคปซูลก็คือจะประมาณเข้าข้อนิ้วก้อยนิดเดียวเองนะครับ
ครับ ครับ แล้วกลืนเข้าไป
กลืนเข้าไปแล้วก็จะมันจะไปถ่ายรูปในลำไส้ใหญ่แคปซูลมันจะส่งภาพเข้าไปในคอมพิวเตอร์เราก็จะสามารถดูจากคอมพิวเตอร์ได้
อ๋อ
ว่ามันมีก้อนเนื้ออะไรผิดปกติไหมถ้ามีเราค่อยส่องกล้องเข้าไปตัดชิ้นเนื้อออกมาแต่ว่าจริงๆแล้ว วิธีที่ดีสุดคือยังเป็นการส่องกล้องเพราะว่าเป็นการวินิจฉัยด้วยการรักษาด้วย
ครับ
สมมติเราเจอก้อนเนื้อที่ไม่ใหญ่มากเราก็สามารถตัดได้เลย
คุณหมอครับนอกจากทาง โรคนี้เกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมเกี่ยวกับเรื่องของกรรมพันธุ์แล้ว
ครับ
มีอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
ครับมะเร็งลำไส้ใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีประวัติครอบครัวเป็นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มี
อืมครับ
นะครับนั้นถ้ามีก็ให้ต้องระวังแต่ไม่มีก็ต้องมาติดตามดูเหมือนกันก็คือต้องมีการตรวจคัดกรองเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่อาจจะมีความผิดปกติของตัวเองเกี่ยวกับพันธุกรรมตัวเองมากกว่านะครับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หนึ่งก็คืออายุที่มากขึ้นแน่นอนการที่เป็นมะเร็งก็คือเกิดจากภาวะเสื่อมของร่างกายการซ่อมแซมที่ผิดปกติไป
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือว่าการดูแลคนที่ ทานเหล้าสูบบุหรี่พวกนี้ก็จะมีโอกาสเป็นมากขึ้น
ครับ ครับ
คนที่น้ำหนักเยอะคนที่อ้วน
อืมก็มีอัตราเสี่ยงมากกว่า
นะครับ มีอัตราเสี่ยงมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องระวังหรือคนมีโรคบางอย่างเกี่ยวกับลำไส้พวกลำไส้อักเสบเรื้อรังบางชนิดเขาเรียกว่า
นะครับ
inflammatory bowel disease หรือ ไอ บี ดี พวกนี้ก็ในต่างประเทศจะเจอเยอะบ้านเราจะเจอน้อยพวกนี้ก็จะมีโอกาสเสี่ยงนะครับ
เมื่อกี้คุณหมอบอกถ้าเจอแล้วแล้วตัดไปเมื่อตัดไปแล้วเนี่ยลำไส้ใหญ่จะเล็กลงไปหรือจะสั้นลงไป
จะสั้นลงครับ
แล้วมีผลต่อร่างกายไหม
จะทำให้ถ่ายบ่อยขึ้นนั้นส่วนใหญ่เนื่องจากว่าลำไส้ใหญ่เรามีหน้าที่แค่ขับถ่ายเฉย
จะเป็นกระแสตรงไปเลยมันก็ตัดตรงไป
ใช่แต่บางคนก็ท้องผูกอยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นเพราะถ่ายคล่องขึ้น
ดีขึ้น แล้วการกินอาหารนะครับ
การกินอาหารจริงๆแล้วมีข้อมูลว่าก็ทานผักผลไม้นะครับทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงหน่อยพวกนี้ก็เป็นตัวจริงที่ป้องกันการเกิดมะเร็งได้
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับสำหรับความรู้ที่ได้รับจากคุณหมอในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ เชิญ และนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องราวของอาการหรือว่าของโรคที่อาจจะอยู่ในตัวเราแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ท่านผู้ชมหมั่นสังเกตหรือว่าตรวจดูอาการของเราอย่างเช่นง่ายๆว่าการตรวจมะเร็งลำไส้ด้วยตัวเองนั้นคือไม่ต้องไปคลำไม่ต้องไปผ่าด้วยตัวเองไปหาสังเกตจากสิ่งออกมาจากร่างกายของเราว่ามันผิดปกติไหมเช่นการขับถ่ายที่สลับไปจากท้องผูกไปเป็นท้องเสียมีของเหลวออกมาเป็นเส้นและอาจจะมีเลือดปนอย่าสันนิษฐานหรือวินิจฉัยด้วยตัวเองคิดซะก่อนว่าอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่รังเกียจของที่ออกมาจากร่างกายเราเก็บอุจจาระเล็กน้อยที่อาจจะมีเลือดปนอยู่นั้นใส่ถุงพลาสติกมัดให้แน่นพบคุณหมอเพื่อตรวจหาเชื้อว่าเรากำลังจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่านะครับด้วยความปรารถนาดีจากสบายดีคลินิกครับ